สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ได้ออกทงออกทาโอ้บ่ได้เข้าโคกเข้าป่าเด้อค่ะพี่น้องตำเมียงสิงไข่เมียงตะไคร้บ่มีปลาแดกตอนแหม มันเบิดแต่โดดๆล่ะ คนแก่
คนแก่
แกะไอ้
แก่แก่ว่าทันได้หลาย
เม็ดผักกะเสก อืม
แก่นำ
จงไว้ก็นำก็ได้เดี๋ยวค่อยสิหูดกิน
นะ
โทรหาพยาบาลยัง
เออ บ่ทันได้โทรเด้เอาว่าเขาบ่ว่าง
อืมบ่ว่างเรากินแล้วก็เกือบบ่ายสองแล้วเนาะ ตำเมียงมาเด้อค่ะพี่น้องนี่ ยี่ห้อนี้เอามานี่ซื่อๆเอามาใส่ให้เป็นสีสันพระธาตุ
กิน
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุภูสุคนสวัสดีคุณป้าคุณแม่มาเด้อกินเมียงสิงไข่
อืม
กินเมียงสิงไข่ตะโดยกะสิอันนี้ที่นอนลุยลายกรอบมาเลยหอมมา
อืม
มักเหียนอืม บ่มีสมาชิกดอกเดี๋ยวนี้มีแต่คนยากยากไปยากมายาก มีคนถามว่าพยาบาลโอ้ป้าทวนนี่เราเห็นงานตลอดเลยติ ก็เราอยู่นำคนเฒ่า
อืม
คนเฒ่าก็แบบว่าญาติพี่น้องจังซี่นะเพิ่นจ้างให้ไปอยู่นำจังซี่
อืม
เป็นแม่บ้านว่าซั่นเถาะ
อืมซ้ำ
เออประมาณนั้น แต่ตาโดยได้ยกคนตำแหน่งให้เป็น
พอเตียง
แบบอันพยาบาล
คนเตียง
อืม
เป็นยกเป็นพยาบาลเนาะได้เฮ็ดงาน
อืม ยังวะ
เฮ็ดงานรักษา ลูก
รักษาบ่เอายาให้กินจังซี่พาไปหาหมอ
ลูก เออลูกเต้าเขาไปรับจ้างเขาก็ให้เบิ่งก็ส่ำเป็นพยาบาลนั่น
อืม อืมมามา อืมนี่
โอ้คือสิแซ่บว่าพี่น้องวะ
น้ำลายอันนี้แตกล่ะ
อืม
อืมอืม ก็โดยเราหูกินสอดสอมโอ้นั่นสอดก้าง
น่ะสว่างเบิ่งเด้อพี่น้องคือสิแซ่บอยู่
อืม อืม
แล้วก็เสียกระปอกไว้ล่ะ
กระโดด
อืม
อืม คำใหญ่ๆตอนหลังนุ่ม
อืม
อืมหมอทำ
แซ่บอีหลี
อืม ค่ะให้ป้าแดกขวด
เดี๋ยวกินด้วยอีกเทื่อหนึ่ง
สด อืม สมอร่อย อืม
อืม
มันคือนี่นี่ที่เนาะ นำได้บ่ในผักเกษตร
ได้
อืม อืม ปลาแดกตอนเหมือนใส่ปลาแดกสม
ฝนก็ตกนำแม่อะ
อืมไม่เนี่ย
มันคนยัง
แม่นยังมีคนยาง
อืม มาเอาอยู่สอนยาง
นี่จะมาเจอนี่แหละยางคุณผู้เดียวอยู่เบิดมืออยู่
แล้วก็เรียกก็ตก
ล้างรถ
ก็เรียกก็แดด
อืม
ก็เรียกก็ตก
ล้างรถเซ็ตรถ อืม เขาจะกับฝนกันหน่อยใส่ตากเสื้อผ้าเขาจะกับแรง
อืม
เก็บแรงกู อืม
นี่เรา
อืม อืมเสียงแสอียุ่มในมือได้นี่ลั่นเลย
อืม
เดี๋ยวแบบว่ามีงาใหม่น่ะไหมเสียงเสียงใบใหม่ดังแพะแพะนะ <laughs> ถวดแล้วหายฮะ เอาเด้อยายเหลาตีหลาน
อืม
<laughs> ถวดหายให้
เอ้ยยงเอ้ย
อืม <laughs>
ไม่มาโอ้โอ้เลย
อืมเขาจะลดค่าอันนี้ได้ละ น้องเกาะ
โลคาของสี่
อืม
ค่าเบี้ยเลี้ยง
อืม อันตีหยอกนั่นแหละตีครู อืม อืมคืออะไรนั่นนะ ตอนมะขาม
อืม
สมๆอืมนะ
เอาเปลือกเนาะ
แมน แบบ อืม
อยู่ในแสนหน่อยนะคนกินอย่าง
มาเด้อพ่อใหญ่รอด
คนอีสานเฮา
เมียง แซ่บแซ่บอุ้ยเราบอกทางผีแล้วสิเกิน
งวกมากเกือบลงทาง
อืม อืมเกือบเกือบท่วมกำแพงครับผมขี่จักรยานนั่น มันยังเสีย แล้วคนมันทั้งคนกี่ขานไม่กี่เขากินมือเขาเย็นบ่
อืม อืม คนบ่เคยกิน อืม
กินประจำ
นะ
เออ กินมืออันนี้
มันแก้บ่ได้เลย มันจะขวดใส่ถุงยางก็บ่ได้ เบ็ดไปหมด
มา
บ่เคย บ่เคยอันนี้
บ่เคยกินข้าวมือขนาดคนนั้นผู้ผู้ชายเขาบ่ค่อยกินข้าวมือเลย
อืมบ่เคยกิน แต่แต่ไรมันกินบ่ค่อย
ก็มีแต่คนสมัยใหม่เลยกินข้าวมือเดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้ เขาบอกว่าคือ
อืม
อืม อืม นี่กูอยากเห็ดน้ำเนี่ยกับมือนี่วันจันทร์เนาะอืม มือมือวันที่หนึ่งมือโศกมือหมานอืม
อืม ก็สิไปก็ยัน ฟังเลขบ่ทัน เดี๋ยวมันฟังแต่ตัวถ่ายมัน ไปอ่านท้าหมู่เนาะ
อืม มีธุระอยู่ อืมก็ล้างรถน้ำบางทีนี่อู้ยกว่าสิแล้ว กินข้าวกับเมี่ยงแซ่บแล้วก็กินบ่เปลืองน้ำตั้งแต่กินมือให้คักขยำ มันเหนือมากคือ
เอาเพื่อ
แก่เผ็ดบ่เผ็ดซ้ำเนาะ
อืม
ดีอยู่ที่บ่เผ็ดผู้เฒ่ากินได้อยู่ อืม แล้วได้จะแขวจะโดดแล้วบ่ค่อยดีปานใด
อืม เอาพริกผงกับพริกเม็ด
หึ
พริกผงกับพริกหน่วย
เขาพริกแห้งว่ะกะหน่วยแห้ง
นะ ตำละเอียดดีเนาะ
แล้วเมียงเขาบันไดเขาสิเคยใส่บักพริกผง
ว่ามัน ไม่ต้องพริกนะตำรางละเอียดเลยสิครับ
อืม รุ่นใดเจ้าบ้าน
อ่ะ
อืม ที่หัวคนแตกไปแล้วจากก็
แม่นอยู่โคกดีโคกบ่อนก็ตำหยังโคกแตก
โคกน้ำสากน้ำ ตากบักพริกแห้งกอด
อืมมันอยู่
อืม
ในสากกอไว้ใช้ของอย่างเนื้อ
เจ้ากระปุกว่ะ เจ้าสิหาซื้อติกระปุก
โหบ่ย่านได้ไหมค่ะ
อืม เออบ่ย้านอยู่หากบ่ซื้อ อืมใส่ขี้ขลาดรับขี้ขลาดเปิดยากว่าติ
อืม
โอ้ยถุงยางให้แต่เปิดยาก ว่าจะเสียงรถพญายุด
โอ้ยแต่อยู่นี่เราก็บ่มากินดอกเพราะคนแปลกหน้า
มาสาดหมอแบน แม่
เมียเราของสิกิน
อืม
คนนี้พาแต่มาบ่เห็นเจ้าของบ่ได้
บ่แล้วบ่คือเขาของเดียว
มาได้หลายปีแล้ว
โอ้ยเลย แต่พ่อแล้วแกะไปกินเจ้าของเองนี่
อืม
บ่เผ็ดบ่อันนี้บ่ฮีฮาบ่ทรมาน พอดีพอดี ผักเกษตรก็บ่ได้อันนี้ซ้ำบ่ได้แห้ง ปอกออกผงโด่งลงๆ อืม วันที่เจ็ด กันยายนข้าวสากแม่นบ่
อืม
ข้าวสากมื้อข้าวสากแล้วค่ะพี่น้อง วันที่ห้าอืมห้าหกเจ็ดอืมข้าวสากมื้อเฮ็ดปวกสิ เปิงแผ่นดินออก
อืมนี่ปวด
ผู้ใดเอาทันก็ทัน เออคือ
บ่ได้บ่ทันครับบ่ทัน
<laughs> นั่นแหละ ผู้ใดบ่ทันก็ย่างขาลาก
ปีนี้แหล้วมันออกอยู่ในเดือนกันยาเนี่ย
อืม
ฝนมันก็
หิมหัวหิมหยังไปนี่
ฝนมันก็เริ่มหุ่มเนี่ยล่ะ
อืม ฝนก็ตกคือมือบัดนี้ หึมอืม อืมประมาณกัน เดี๋ยวเบิ่งสิได้ นำเขาส่ำใด บ่แน่ดอก ถ้าลูกตื่นสาย สิจ้างตาโดยไป
นะ
อืม <laughs> บ่อยากเด้อ
ง่วงเหรอ อืม
อืม
กลัวจะรอรถ
<laughs> กว่าแต่รอรอรถ
อืมเนาะ มาผ่าเบิ่งเนาะ
อืม อืมกินได้เช้า
จักเสือแป้งเลยมาทาดากมันเป็นตุ่ม
<laughs> ตลอดไปติเนาะ
หมดแดงดินโอ้ย บ่คุ้ม
เอาตะโดดไป
บ่คุ้มค่าแป้งดอก
ไปปะไว้
อืม
ปะไว้อยู่รอรถ หมุนอยู่กวางๆแล้วเนาะ อืม
แล้วจะเรามาเนี่ยว่ามามันกูสิไปกินกับเขาวว่า
อืม
เราคนหมักคือว่า
คนมาเมียงมันจะบ่เผ็ด
อืม
แล้วเราก็มา อืมแซ่บอีหลี บ่ได้หลอดตัว เต้นใส่เขาเดียวเออนี่อยู่จึกกระโดด ธรรมดาก็แขวบ่ดีนำ ผู้ใดเคยบ่ แต่จะเคยคนแน่เพิ่นก็ตำ
เออ คนอีสานมันกินหมดแหละ
ตำต้นพา อืม อืมตำสิงไค อืม ดังเนาะเพลงนี่ อืมแซ่บ กระบงเลยนะกระบงหาน มันขึ้นต้นมะทั่วขอก็คือก็อู้ยแต่แม่มันเจ็บมันแสบเนาะ
โอ้ยมันก็ฮ้อนตัวก็ฮ้อน
อืมออกห่อนสั่ง เอาสารเอาสารสมเอายาสม น้ำส้มสายชูไปหด มันบ่ปล่อย เอาไว้อันหนาแผบ โอ้ย
บ่ถ้าเอาฮ้อนนะบ่เรื่องขนมันขึ้นมานะ เป็นยักษ์ๆเลย
อืม
เป็นตาหยา
มันกินกกใหม่เบิดไปแล้วกกหนึ่งมันลามมาเรื่อยๆ ก็จะจะหายใช่ไหม อืม เออใส่ใส่ถุงมือย่าง
สมัย บ้านเฮานานี่ว่านาเฮ็ดนี่ว่า
นะใส่ถุงมือย่างก็ยังเอาบ่อยู่
มันอยู่ใน มันอยู่ในต้นจิกอุ้มจิกหน่อย
นะ
อืม
ไหนมากินต้นบักตุ้มแขกเบิดเลย มาที่นี่ก็
อืม
ล่ามมาต้นบักทั่วขอกำลังเป็นหน่วย หน่วยแต่แต่หาขึ้นไปเลย
นะ
เออ
นี่กระบงหานนี่เขาว่า สมัยตะกี้สังกระบงหานหลายวิ่งขับก็หลาย
นะ
อืมมันเป็นวิ่งขับตัว
แม่นบ่
แก่ตัวไป แม่น
นะ
ถามเพิ่นก็ได้คนเฒ่า
แม่นน่ะตะโดดคือดีแท้กะซั่นน่ะ
อืม
ก็บ่เห็นมี
บ่กระบงหานมันโตใหญ่ส่ำนี้ได้แต่ตะกี้มันกินต้นอันนี้ แต่ส่ำนิ้วมือนี่
อืม มันนี่บ่ใหญ่
มันตกบ่หันน้อยแบบนี้มันบ่เป็นดอก
อืม อันนกเป็นหยังจังบ่จิกกินเต็ม
บ่ บ่กินเลย
นกมันก็คันเหมือนกัน
มันก็เรียกว่ามันไม่ตาหยาโพด
มันเป็นพิษเด้เนาะ
อืม เรื่องกระบงหันแม่นมันเป็นแมงคับนั่นแหละ
ว่าสิเอาบักฮุงมาหน่อยหนึ่งก็เสียดายอย่างนี้ล่ะมัน เอามาปอกแล้วก็พากันกินได้ตอนเดียวพากันเจ็บแขว
อืม บ่ดอก
อืม เอามาก็สิประดับอันนี้ซื่อๆอันนี้ก็เอาไว้แกง
บ่มีแฮงหยำดอก
อืม <laughs>
บ่ร้อนๆมันยำบ่ได้
เรื่องเสียงแหลมๆ
อืม
<laughs> แต่ยังดี อืม
ไปลองไปสั่งบักหุ่งในร้านเขาตำก็จะกินได้ เนาะเขาสองเทื่อเขาก็กล้วย
อืม
บักถั่วบ่ทันแตกครับ
บ่เหลียวทำเขาคนเอา
จะได้กินได้ สั่งไปสั่งโกโก้ซื่อว่าจะได้กินได้เลย
อืม
<laughs> นี่
จังใส่ลูกสาวตะโดย
อืม
ก็หลานสาว
ว่ามันกินบ่ได้บ่ได้ดอก
โทรหาหลานสาวกินข้าวกับมาหมา คือเหมือนป้าแตนเลยค่ะ
มา
อืมมันบอกเดี๋ยวตื่นเขานอน จับไก่มาแน่ถอเกลือแต่ไก่ อืม
จับบ่ได้ไก่
เอามาเอาจังนอน กระโดดแล้วกินข้าวไรเบอรี่ข้าวสตอสสตอรี่เพื่อนนะ
อืมเขาสตรอเบอรี่
ข้าวไรเบอรี่ ผสมแต่มาใหม่ๆลูกส่งมาให้ใหม่ๆใส่จนดำกินบ่ได้
อืม
<laughs> ลูกชายก็กินบ่ได้หมอหน่อยกินบ่ได้
ใส่อะไร
กินแบบมันบ่แซ่บบ่ทันสิ้น
คันใส่หลายมันอืมอืมมันมันออกฝาดๆเนาะ
อืม มันเป็นข้าวบ่มีย่าง
บ่มีอย่างมันมีรสชาติมันสิออกฝาด
อืม กินเพื่อสุขภาพ
ๆแม่นอยู่เขากินเขากินมันขนาด
อืม
เริ่มกินเทื่อหนึ่ง
แซ่บ อืมมื้อหลังบ่กินข้าวเลยกินน้อยๆ กินข้าวหลายไปไหน
เยอะมากครับ
ไป กำลังสิมา
อืม
อาลินกำลังสิมา มามามา อืมแซ่บ อืมก็ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง ด้นหลายนาที สรุปสรุปแซ่บหรือบ่แซ่บ
อร่อย
อร่อย
ครับอืม
แซ่บกินบ่เปลืองตำเมี่ยงนี่สามารถใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไปไว้กินกับข้าวก็ได้ค่ะพี่น้องบ่ต้องไปอุ่นบ่ต้องไปเวฟสิเป็นสิงไข่สุกจังซี่นะ เราเอามากินเลยจังซี่แหละ อืมสวัสดีค่ะมื้ออื่นข้าวปลา
อืมตอนป้า
เออ <coughs> ลืม โอ้ยบ่อยากเว้าดอก แล้วเจอว่าสิไปขึ้นเงินเงินล้านแล้วก็สิไปดึงรองแก้มอืมเออไปขึ้นเงินมื้ออื่น
อืม อืม เออ บ่ยากหรอกเดี๋ยวเขาจะดึงให้มองแก้มมัน
<laughs> นั่นแหละ
ดึงออกมาแล้วก็เอา
ไปขึ้นเงินล้าน แล้วจ้องลงเฟซไว้แหละอืม
มาเขาเข็มอยู่ไว้
อืมทำนี่แหละ